สวัสดีครับ พบกับช่อง front Gay ray Channel วันนี้นะครับฟอนก็จะมาแกะ โมเดล arttoy นะครับ ซึ่ง <laughs> ฟอนเพิ่งไปได้มา ซึ่งมันก็ไม่เยอะหรอก แต่ว่าอยากแกะให้ดูเนาะ เพราะว่า ฟอนยังไม่เคยแกะเลย แล้วก็ยังไม่เคยมี เดี๋ยวนี้ ฟอนจะแกะตัวนี้ก่อนนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าชื่อเรียกน้องว่าอะไรอะแต่ฟอนอาจจะเรียกน้องว่า ตูตู้หลง เพราะว่ามัน TUTU แล้วก็ LONG เนาะ มันจะเรียกน้องว่าตูตู้ ซึ่ง น้องเขาจะมีทั้งหมด 6 ตัวนะครับ แล้วก็ secret 1ตัว ซึ่งฟอนได้ค่อยๆดูมาแล้วแหละ แต่ว่าตอนที่ฟอนซื้อมันเหลือแค่4นะ 4บล็อก แล้วเขาบอกว่าสีชมพู กับสีขาวอะไปแล้ว แต่ฟอนก็จริงๆคืออยากได้ตัวไหนก็ได้ ตัวไหนก็ได้เลย เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยจ้ะ ทำไมเขาชอบใช้การ์ดกันอ่ะ เห็นเขาใช้การ์ดแล้วมันดูง่ายอ่ะ แล้วฉันใช้อะไร ใช้ใบขับขี่จ้ะ ไม่ได้ง่ายเลย ไม่ยากอยู่นะ กาวมันเหนียวอ่ะ ขาดเลยอ่ะ เราจะมาจุ่มกัน ว่าฟอนจะ ได้น้องตูตู้เป็นน้องสีอะไร นี่ฟอนยังไม่เห็นการ์ดนะ มันดูอย่างอื่นไม่ได้หรอก เพราะว่าทุกอย่างมันต้องลุ้นที่สีอย่างเดียวเนาะ มาดูกัน จริงๆก็อยากได้สีม่วงนะ แต่อยากได้สีชมพู นุ่มมากนุ่มมากหนึ่ง สองสาม ก็คือสีม่วงที่อยากได้ไปเลย โอ้ยน่ารักนะ โอ้ยดูดิ น้องจูจูหลงอ่ะ ดูดิน่ารักไหม เหมาะกับเรามากแบ๊วแบ๊ว หมวกก็น่ารัก เฮ้ยน้องน่ารักนะ สีม่วงที่ฟอนอยากได้จริงๆใช่ไหมฟอนดูเลย จริง ฟอนอยากได้สีม่วง ตอนแรกอะที่ฟอนอยากได้มันจะออกขาวๆหน่อย แต่ว่าอันนี้ก็ดูไม่รู้อีกแบบว่าตัวไหนอะ จะรู้ได้ไงวะ ก็คือการ์ดยากไปเลย นี่คือการ์ดน้อง การ์ดมันก็น่ารักนะ มันแบบ จูจูหลง น่ารักนะ ดูดิ เป็นตุ๊กตาที่น่ารักอะ นี่ ดูก่อนจ้า รอไว้ก่อน อันนี้น่ารัก น่ารักมาก ดูว่าจะเปิดได้ครบ แสดงว่าเนี่ย อันนี้คนนี้คือสีม่วงแน่เลย เพราะว่าอันนี้มันคือสีออกขาวๆหน่อย อันนี้มันจะเป็นออกสีน้ำตาลน้ำตาล แต่สีชมพูตัวเนี้ยเห็นแล้ว โอเค น่ารัก ถือว่าน่ารักเลย น่ารักเลยแหละ ต่อไป เรามากล่องใหญ่กันเลย ซึ่งอันเนี้ยฟอนต์อะไม่เคยเห็นใครแบบผ่านตาเลย เพราะว่าไม่เคยเห็นเลยอะมาเห็นที่ร้านเนี่ยที่แรก ซึ่งฟอนต์ไม่เคยเห็นว่ามีคนเปิด มันก็เลยไม่คุ้นตา อันนี้เปิดทั้งหมดเลยเหรอ เอาไหม เฮ้ยเหมือนเขาเปิดแล้วเลยอะ เดี๋ยวดูเลยว่าเปิดไม่เปิด ดูเลยทุกคน มีลุ้นการ์ดไหม อ่ะยังไม่เห็นการ์ด ถุงใหญ่มาก ถุงใหญ่มากมัน ชื่อน้องว่า โลเลียนเหรอ LOLOAN อ่านว่าอะไร โลเลียนเหรอ เฮ้ยยังไม่ได้ให้ทุกคนดูเลยอ่ะ อันนี้จะไม่เห็นนะ อันนี้น้องมีทั้งหมดกี่ตัว 6 7เหรอ เนี่ยมี1มีสีชมพู สีฟ้า สีเขียว สีออกเหลืองๆ สีม่วง แล้วนี้น่าจะเป็นสีขาว แล้วก็ตัว secret จะเป็นสีน้ำตาล 2 4 6 อ๋อ 6 ตัวแล้วก็ secret 1 นี่คืออะไรอ่ะ โอเค เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้เฮ้ยเหมือนตัวที่เกือบเห็น เฮ้ยขนๆเหมือนกัน สีเขียว สีเขียวอะทุกคน ดูน้องดิ น้องทุกอย่างคือดอกดูดิ ดอกแดกไปหมด นี่ คือน้องจะมีปีก เป็นเรซิน ดูดิ โอ้โห ทุกอย่างคือ โอ้ยดูหน้าน้องน่ารักนะ ดูดิ เหมือนลิ้นจุกปากอะ โอ้ยมีขนตาด้วยจ้า เฮ้ยน่ารักนะ ดูดิ ที่ชอบเพราะว่าอะไรรู้ปะ ตอนแรกว่าจะไม่เอาหรอก แต่เห็นว่าเฮ้ย น้องมีพรมแบบเนี้ย เป็นพรมแบบ เนี่ยดูนี่ น่ารัก แล้วคือดูตัวใหญ่ ดูดิ คือตัวใหญ่อะ <laughs> ไปเลยจ้ะ แต่ขนน้องหยิกอะ ขนน้องจะหยิก อันนี้มันจะไม่หยิก ขนจะไม่หยิกนะ เดี๋ยวให้ดู เราได้สีเขียว แต่เราเห็นตัวสีเขียวแล้วได้สีน้ำตาล เขาผูกโบได้นะตรงเนี้ย ตื่นเป็นโบอยู่แล้ว โบแต่ว่ายับเยินมากเลยจ้า โบหยิกหย่อยบอ อ๋อ โบมันหยิกหย่อย โอเค แค่นี้แหละ มาเปิดแค่นี้ <laughs> ให้ทุกคนดู นี่ เม้นมาเลยว่าชอบตัวไหนมากกว่ากัน ถ้าชอบ ตัวไหนมากกว่ากัน จะไปซื้อเขาเรียกอะไร ยกบล็อก เดี๋ยวจะยกบล็อกเลย โอเค เฮ้ย ตัวนี้ได้ดิ จะหลงใครดีอะ แต่จูจูหลงก็น่ารักนะ จูจู นี่เอาไหมเอาไหมเอาไหมอันนี้ ถือไหมถือไหม เอาไหม ตัวนี้แหง่นเกิน ไม่มองกล้องเลย อย่าพึ่งนะ เราจะบอกว่าที่ร้านอ่ะเขาเห็นเราซื้อเยอะใช่ไหม สองตัวเยอะยังไงก่อน เขาบอกว่าซื้อเยอะเขาเลยให้ตัวนี้มา แล้วเขาให้กระปุกนี้มาด้วยนะ นี่แหละทั้งหมดเขาให้มาเลย เขาบอกว่าน้องตัวนี้เป็น secret เขาให้ secret เป็นปลาหมึกเหรอ คือมันเป็นเหมือนแบบว่า art toy แบบ ไม่ราคาไม่สูงมากอะ เดี๋ยว front ขึ้นให้ดูขึ้นกล่องให้ดูนะ เพราะ ว่า front ก็เลยถ่ายกล่อง front บอกว่าถ้ามันเป็น secret อะ front ก็เผื่อๆอาจจะไปซื้อตัวที่เหลือมา เพราะว่ามันได้ secret มาแล้วไง โอเค ไปจริงแล้ว